สวัสดีค่ะ พบกับเฟอร์รี่นะคะ อยู่ที่ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าภายในร้านว่ามียี่ห้ออะไร รุ่นอะไรกันบ้างค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับรถไถคูโบต้าคันนี้นะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าและผานหลังเป็นพวนนะคะ ดูสภาพกันได้เลยนะคะ ลูกค้าขา สภาพสวยมากสภาพนางฟ้าเลยนะคะ แบบเดิมๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาในราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จดทะเบียนในปี หกหนึ่ง นะคะ ส่วนชั่วโมงการใช้งานนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ รถคันนี้คือใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะลูกค้า แค่ แปดร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมการทำงานของรถกันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ติดต่อมาได้ที่บัวสอนอำพรแทรกเตอร์ จำหน่ายรถไถมือสอง พร้อมอุปกรณ์เสริม หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด หรือจะสามารถติดต่อโดยตรงกับเฟิร์นได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หก เก้า แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ